สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องฟังป่ายสุขุสุคนมื้อนี้พระเอกมิวสิกอารมณ์ดีแล้วนะคะ พี่น้องจ้าเที่ยวก้อนนี่นาผมเป็นตูดหมาพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะพาพระเอกมิวสิกเพิ่นมากินของสมแต่พี่น้องเค็ดแขวนะคะ ก็จะมีมะขามแช่อิ่มนะคะไร้เม็ดฝักใหญ่ฝักยาวฝักอวบด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็มีมะม่วงแช่อิ่มนะคะ พี่น้องจ้าบักม่วงเขาเรียกว่าม่วงขมิ้นแก้วขมิ้น แล้วก็มี มะขามอบแห้งนะคะ อันนี้ออก3รสด้วยค่ะพี่น้องจ้าจิ้มกับ น้ำพริก
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานแล้วก็พริกเกลือนะคะ พี่น้องจ๋ามาจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุย
ดุย
เบิ่ง
อันใหญ่
ฮอต
พอ
เบิ่งพี่น้อง ฟังเสียงเด้อค่ะ
แต่ละอัน
ได้ยินไหมคะ นี่ กรอบมากค่ะ เวลากินก็แช่เย็นจัดๆนะคะไร้เม็ดนี่แบบนี้นะพี่น้องนะ
โรย เสียวฟันเลย เดี๋ยวฟันแน่นอน
หวานอมเปรี้ยว แถมพริกเกลือให้พร้อมจ้ะพี่น้อง แถมพริกเกลือแบบนี้นะคะเห็นไหม น้ำปลาหวานกับ500 กรัม60 บาทพี่น้อง
อันนี้ร่อยมาเลย มีกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย อืม อืม
มากค่ะจ้ะ
ก็มองไม่เห็นอ่ะ
ทำดีเนาะ
จิ้มกับอันนี้มั้ง โอ้สุดยอดละ มันมีกุ้งฝอยๆด้วยอ่ะ อร่อยมาก
อร่อยว่ะ เอานี่ผสมกันให้แซ่บพี่น้อง
อืม โอ้ อันนี้ยิงร้อยใหญ่เลยทีนี้
เข็ดแขวขึ้นกันเนาะ มันเป็นแบบว่าท้องฟ้าขมุกขมวลนะพี่น้อง
มาหลุนหน้าได้ตอนนี้
ฟักนึงบักโดนอ่ะถ้าจะเหมือนจะข่อย โอ้ ไง
อร่อยมาก
โทรหน่อยดิ
อะไรนะ เย้ยเต่าหน้า <laughs> คัดมาอย่างดีครับ แล้วเราก็ ตัวอย่างนี้แหละครับโอ้โห
บักม่วงแช่อิ่มพี่น้อง
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยยี่ตาเลย
ส้ม ว่าแต่ พริกไข่แห้ง ป้า วันนี้นี่สวยไหม ค่อยเหลาคิ้วค่อยกับสันดั้งอย่างรุนแรง
ไม่น่าตั้งนาน นึกว่าทำไรอยู่ เอาตัวมันก็ไป โอ้มันตัวใหญ่ใหญ่ก็มีเบอร์ กุ้งตัวใหญ่
มะขามอบแห้ง ออกสามรสพี่น้อง
อันนี้มันนัวเลยนี่
หนุบหนับ
ไอ้ อีน้ำปลาหวานเนี่ย
ข่อยว่าเด้อสอนเจ้านี่แง่ตาข่อยอยู่ดอก เปรี้ยวหวานเค็ม
ไม่ของว่า อยากโกนตา
เอาออกมา อันนี้สาใจแฮะกลม
อันเยอะๆจ้องจินนึงกับสตันเลย <laughs> กินก็ไม่มีสตันเลยอะต้องอันนี้ อยากกินจังเลยครับจังเลย ร่อยแน่นอน
อ๋อ ผักม่วงมันเคยเป็นสมอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ใส่อิ่ม ใส่อิ่มเขาเนื้อคักพี่น้องรอบนี้ โอ้ ดีดเหียงดีดให้ฟังมึงว่ามัน กรอบบ่วะ ไล่เม็ดพี่น้อง
แคะออกมาแล้ว
นี่ เห็นปะ
ลูกกาเธอไปบอกว่าโอ้โหเพ่เซนคัสตรงปก ฝักใหญ่เวอร์
อุ้ย
เองกันห้อยว่ะ เปล่าสามรส อร่อย
เปรี้ยวหวานเค็มตำ
โอ้
โอ้
ให้ยังจิ้มพริกเกลือ
ใช่
แต่ไปจิ้มไอ้นมมันไม่กล้ากัน โอ้ มาไปแล้ว เผ็ดมะขาม คนแกะก็แกะเก่งเนาะ แกะไม่ออกแกะเก่งมือ
สุดยอด
ผ่าได้ฝีมือมาก ถ้าเราผ่าเองรับรองเละไม่เป็นฟัก
แกะยากมากเลยนะ เอาไปย่ำกับแซ่บด้วยพี่น้อง ย่ำใช้แบบพริกเกลือแล้วก็น้ำพริกปลาหวานผสมนิดหน่อย
มันต้องมีฝีมือกันนะ แกะไม่เป็นนี่พังมันนี่
โอเคครับ แม่ม่านต้องจัด
มากิน เสี้ยววันต่างคืน <laughs> กินก็ไปหมักเอง อยู่ไม่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้คือเต่าแท้
แต่ละอันเนาะ
ง่ายๆปั๊มๆคือคัก อ้าย
ใหญ่ปวด
ปักม่วงเนี่ยเขาเนื้อค่ะอีดีป่ะ
มันยศได้ตรงนี้อ่ะเหนียวเลยทีนี้ มันเหนียวเหรอ มันหยดปิดที่ไปหน่อย จุ่ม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 ตวย
ตัวค่อยๆเด้อ
ตวยกันมาตวย
ใส่หนาหอยเด้อ
เปิดเลย
โอ้ เอามาลองจิ้มน้ำปลาหวาน
รับรองไม่เหมือนใครแน่นอน ต้องกินเลย
ต้องกินแลแปลว่าต้องกินดู
ไม่เหมือนใครเลย การันตีแน่นอนอันเนี้ย1 ปีได้มีสักครั้งหนึ่งนะไม่ค่อยมีทุกวัน คนจะจ้างไปแล้วก็โลเวลา มันกลับมายังครับ <laughs> โอ้ยังก็รู้เวลา
อ๋อบักม่วงไหมว่าธรรมดา
อะเมื่อนี้
ตาข่อยตั้งเลย
โอ้ นี่เราก็ต้วยเพลินดีไหม หนูมันดะ จวงมาตึ้งไหม
สุดยอดนะพี่น้องนะ นี่แหละ ทุกอย่างที่หนากินนี่พร้อมส่งพร้อมขายนะคะพี่น้องจ๋าน้ำปลาหวานนะคะพี่น้องจ๋าสูตรโบราณด้วยพี่น้องเด้อกระปุกเนี้ย500 กรัมนะคะ60 บาทจ้ะ แล้วก็ มะขามแช่อิ่มไร้เม็ดนะคะเห็นบ่ฝักไงฝักง่ายด้วยพี่น้องเด้อ1 ถุงเนี่ยแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ละแกะออกมาแล้วนะคะขนาด500 กรัมราคารวมส่งอยู่ที่180 บาทนะคะ บักขามอบแห้งเด้อพี่น้องเด้อ3 รสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มตามนะคะพี่น้องจ๋า500 กรัมราคา130 บาทสั่งซื้อ2 ถุงขึ้นไปนะคะจัดส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะ อันนี้คือการถ่ายพี่น้องนี่สร้างเขามา ร่วมกันกับ2 ถุงแบบนี้เด้อค่ะกระส่งฟรีให้พี่น้องเลยค่ะพี่น้องจ๋าเอาไปเลยค่ะแบ่งๆกันกินนะคะพี่น้องจ๋าเอาเศร้าเถอะค่อยๆกินล้างคลิป
บวกไปเลย 60 บาท
<laughs> นะคะพี่น้องใครสนใจนะคะมะขามแช่อิ่มมะขามอบแห้งนะน้ำปลาหวานนะคะก็ทักแชทมานะคะหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า